นางสาวไข่เจียวแคสเกม เกมผ่าตัดสมองนางเงือก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีโจรสลัดเซ่อซ่าทำสมอเรือตกน้ำ สมอเรือนั้นหล่นลงไปในทะเลลึก กระแทกหัวนางเงือกเข้าอย่างจัง ต้องส่งตัวไปผ่าตัดสมองทันที เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะรับบทเป็นแพทย์รักษานางเงือกด้วยการผ่าตัดสมอง มาลุยกันเลย ก่อนอื่นเลยมาช่วยกันเช็ดเลือดให้แห้งก่อน อดทนหน่อยนะคุณนางเงือก เราจะพยายามให้ถึงที่สุด เช็ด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  เมื่อเช็ดเลือดจนสะอาดแห้งดีแล้ว จากนั้นก็โกนผมที่เกะกะออกให้หมด เพราะว่าการผ่าตัดจะต้องเปิดสมอง ถ้าไม่โกนผมออกเดี๋ยวจะเปิดสมองผิดที่ โธ่ ดูสิ คุณนางเงือกแสนสวยหัวล้านไปซะแล้ว ใช้มีดผ่าตัดกรีดเปิดหนังศรีษะเป็นวงกลม ค่อยๆกรีดช้าๆ ตอนปิดหนังศรีษะกลับเข้าไปจะได้สวยเรียบเนียนปิดสนิทเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็จะเปิดศรีษะได้ แต่ยังไม่จบแค่นี้นะ เปิดศรีษะแล้วก็ต้องเปิดกะโหลกอีก ใช้มีดอีกเล่มค่อยๆคว้านเป็นวงกลมอย่างประณีต โอ้โห ทำไมสมองของนางเงือกถึงได้ว้าวๆแหว่งๆแบบนี้ล่ะ ต้องเป็นเพราะถูกกระแทกอย่างแรงจนสมองกระเด็นหายไปแน่เลย เราต้องช่วยกันเติมสมองที่หายไปกลับเข้าที่เดิม ไม่งั้นเดี๋ยวนางเงือกฟื้นขึ้นมาจะกลายเป็นคน เอ้ย เป็นนางเงือกที่ไม่สมบูรณ์ ทีนี้เราก็มาช่วยกันซ่อมแซมสมองส่วนที่จดจำสีของนางเงือกด้วยกัน ดูเหมือนว่าเธอจะถูกกระแทกสมองแรงไปหน่อย เลยจำสีไม่ได้เลย แต่ไม่เป็นไร เราช่วยได้ เนื่องจากกะโหลกของเดิมเสียหายไปแล้ว สมาคมนางเงือกจึงเปลี่ยนเป็นกะโหลกกระดองเต่าแทน แล้วก็ใส่ออปชั่นเปลือกหอย เสริมความแข็งแกร่งเข้าไปตรงมุมทั้งสี่ด้วย ทีนี้เราก็มาร่ายคาถาช่วยสมานแผล กำจัดริ้วรอย ทำให้หนังศีรษะของเธอเหมือนกับไม่เคยเจอคมมีดมาก่อนด้วยกัน เอ้า โอมเพียง และแล้วการผ่าตัดก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี แต่นางเงือกยังหัวล้านอยู่ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ยาวิเศษช่วยให้ผมของเธองอกรวดเร็วทันใจในพริบตา เย้ แก้มซีดไปนะคนสวย ลงบลัชออนหน่อย สีชมพูสวยปิ๊งปิ๊ง เปลี่ยนสีปากเป็นสีส้มให้ดูสดใสซาบซ่า ต้องไม่ลืมอายไลเนอร์ด้วยนะ อายไลเนอร์เปลือกหอย ล้ำสมัยผุดๆ เปลี่ยนขนตาด้วย จะเอาขนตายาว ขนตาสั้น หรือขนตางอนดี สวยทุกแบบ เลือกไม่ถูกเลย อ้าว พอดูดีๆไม่ใช่นางเงือกนี่นา แต่เป็นเออร์ซูล่า ปีศาจปลาหมึกหนวดยุบยับ เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะสังเกตท่อนล่างว่าไม่ใช่หางปลา ก็ว่าหน้าคุ้นๆอยู่ แหม เล่นแปลงมาซะสวยเช้งเป็นคนละคนเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าเออร์ซูล่ากำลังอยู่ระหว่างเดินทางขึ้นบก ก็เลยต้องปลอมตัวให้คนอื่นจำไม่ได้ ทีนี้เราก็ควรจะเลือกแต่งตัวให้เธอดูต่างออกไปจากเดิมให้มากๆหน่อย เราสามารถเลือกได้ตั้งแต่เครื่องสำอาง ทรงผม ชุดทั้งท่อนบนท่อนล่าง เสียดายแต่ว่าของที่ให้มานั้นดูจะไม่หลุดจากแนวตัวร้ายเท่าไหร่เลย เน้นที่สีเข้มๆกับของหรูๆดูน่ากลัว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นี่เราใช้เวลาเล่นแต่งตัวให้เออร์ซูล่านานกว่าผ่าตัดสมองซะอีก จริงๆแล้วส่วนที่แต่งตัวนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ อยากได้แบบไหนก็จัดเองได้เลย ส่วนเราก็จะแต่งให้เธอเป็นสาวผมสั้นเก๋ๆ หน้าสั้นหลังยาว แล้วก็ให้ผมสีเขียวสาหร่าย แสดงถึงท้องทะเล แค่นี้ก็โอเคแล้ว บอกไปใครจะเชื่อ ว่านี่คือเออร์ซูล่า แม่มดทะเลผู้โหดร้าย